หลายท่านมีข้อเสนอเกี่ยวกับการใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับ ว่าอย่างเช่นชื่ออยู่ที่ภูมิลำเนาต่างจังหวัด แต่มาทำงานกรุงเทพ อย่างเงี้ยเขาจะทำยังไง หรือบางท่านอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ในวงรอบรัศมี 4 กิโลเมตรเนี่ยไม่มีร้านค้าเลย แต่ก็อยากจะใช้เงินตรงนี้เหมือนกัน จะทำอย่างไร และยังมีข้อเสนอแนะอีกมากมายเกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ตข่าวดีล่าสุดรอลุ้นกันได้เลย เพราะว่าทางกระทรวงการคลัง เตรียมปรับรูปแบบและพื้นที่การใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ต จากเดิมกำหนดไว้ 4 กิโลเมตร ให้สามารถใช้ได้ทั้งอำเภอ โดยเรื่องนี้ทางท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกว่า เรื่องมาตรการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเนี่ยท่านนายกตั้งธงมาแล้วว่าต้องใช้ได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 67 ส่วนข้อเสนอแนะเกี่ยวกับเงื่อนไขการใช้จ่ายในระยะ 4 กิโลเมตรเนี่ยท่านรัฐมนตรีช่วยก็บอกว่ายอมรับว่ามันเป็นข้อจำกัดจริงๆ เพราะฉะนั้นทางรัฐบาลก็อาจจะมีการผ่อนปรนหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในรัศมีการใช้จ่าย โดยอาจปรับมาให้ใช้ได้ภายในอำเภอตามทะเบียนบ้าน เพื่อให้การใช้จ่ายดิจิทัลวอลเล็ตของประชาชนราบรื่นที่สุดครับก็จะเอาเงินงบประมาณจากไหนมาใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิทัลนี้ ทางท่านรัฐมนตรีช่วยก็บอกว่าไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็ยืนยันว่าการใช้เงินงบประมาณตรงนี้ไม่ต้องกู้แน่นอน รัฐบาลสามารถดำเนินการได้ ส่วนการจะใช้จ่ายผ่านแอปอะไรนั้นก็ไม่ใช่ปัญหา จะใช้ผ่านแอปเป๋าตังก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตรงนั้นก็มีฐานข้อมูลอยู่แล้ว และประชาชนก็คุ้นเคยการใช้งานแอปเป๋าตังอยู่แล้ว ซึ่งก็สามารถนำแอปนี้มาไว้ในระบบบล็อกเชนได้เหมือนกัน ไม่มีปัญหาครับ ส่วนร้านค้าที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการทางท่านรัฐมนตรีช่วยก็บอกว่า คงไม่ต้องให้ลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอาจจะใช้ฐานข้อมูลเดิมที่อยู่ในโครงการคนละครึ่ง อาจจะให้มีการยืนยันตัวตนเพิ่มขึ้นบ้างเท่านั้น ในมุมของรัฐบาลเนี่ยเขามองว่าอะไรที่พัฒนาแล้วทำให้ดีขึ้นเนี่ยไม่มีปัญหาครับ แล้วก็เชื่อว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์กับการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมาก สังเกตจากการที่รัฐบาลนั้นส่งสัญญาณว่าจะเดินหน้าโครงการเนี่ยร้านต่างๆก็วางแผนในการจัดซื้อจัดเตรียมสินค้าวัตถุดิบ ซึ่งนั่นก็ก่อให้เกิดการหมุนเวียนในเศรษฐกิจแล้ว เรียกว่าก่อให้เกิดการหมุนเวียนในระบบตั้งแต่โครงการยังไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำไป สุดท้ายท่านรัฐมนตรีช่วยก็เชื่อว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเนี่ยประชาชนจะใช้จ่ายเงินจำนวนนี้หมดภายใน 1-2 สัปดาห์อย่างแน่นอนครับ